มืดมาแล้วครับพานทอง ไม่น่ารอด บ่ายนี้น่าจะมีคำตอบ หมดเลยครับ พี่ใหญ่เขามารับของ มารับงานครับ รองานกำลังแพ็คอยู่ แพ็คงานอยู่ยังไม่เสร็จ เจ้าหน้าที่กำลังเร่งมือกันอยู่ครับ จะทันฝนหรือเปล่า หมด ตึ๊บเลย บ้านพักขยายปอด กระต๊อบพี่น้องกระต๊อบ กระต๊อบ ที่พักดูดบุหรี่ หรือเรียกกันว่าที่ขยายปอด โอ้หมดเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนก็ตก แล้ววันนี้บอกว่า 80% นะ พานทอง